อันนี้ผมมาถึงจุดสูงสุดของดอยอินทนนท์แล้วนะครับ ความชื้นหรือความเย็นดูจากจุดเนี้ย มันก็หนาวกว่าข้างล่างมาก อุณหภูมิตอนนี้ก็คือ สิบสาม องศา ก็ มอสยีสต์เฟิร์นอะไรที่เกาะตามต้นไม้เนี่ยก็หมายถึงความชุ่มชื้น อันนี้คือพระสถูปของเจ้าเหนือ นายฝ่ายเหนือ ประวัติโดยย่อของดอยอินทนนท์นะครับ เทือกเขาธงชัย นี่ก็คือพระสถูป กูพระเจ้าทิวยานนท์ หนาวมาก